สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็พักผ่อนอยู่บ้านนะจ๊ะ พรุ่งนี้เตรียมตัวออกเดินทางไกลอีกแล้วจ้า คุณแม่ก็มาเช็คเรตติ้งจ้า เช็คเรตติ้งให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆจ๋า ว่าไปถึงไหนแล้ว ว่างๆค่ะ นานๆทีจะได้เช็คเรตติ้งเจ้าของพี่น้องจ๋า เบิ่งดู เบิ่งเจ้าของจ้ะ เฮ็ดจั่งใด บ่มีคนเบิ่งก็เบิ่งเอาเองตั่วเนาะ <laughs> เอาจั่งซี้อะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครดูเราก็ดูตัวเราเนาะ ทำไงล่ะ เช็คเรตติ้งตัวเองจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เช็คเอาเองจ้า บ่มีผู้ใดเช็ค เราก็เช็คเอาเองเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะ เช็คเรตติ้ง เช็คเอาเอง บ่มีไผเช็ค เราก็เช็คเองจ้ะ เราอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป เราก็ชอบ ข้อยมักมันเป็นเพลงยุคข้อย <laughs> พี่เบิร์ด ผู้ใดก็รู้จัก ยุคของข้อย 40 จะ 50 เนี่ยชอบมาก ชอบพี่เบิร์ด ผู้ใดว่า ผู้ใดบ่มักก็ซ่าง ข้อยมักเนาะ ข้อยก็มาเช็คเรตติ้งของเจ้าของจ้ะ มาเช็คให้เพื่อนๆนำเนาะ เราเรตติ้งบ่ดี แต่เราก็เช็คตัวเอง แล้วก็เช็คให้เพื่อนๆด้วยจ้า อันนี้แฟนคลับ คุณแม่เป็นแฟนคลับของคุณพี่โสภีนะคะ
หลังจากหวยออก
เออ พี่โสภีก็พูดเรื่องหวยออก คุณแม่ก็จะมาเช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆจ้ะ มีผู้ใดเบิ่ง บ่มีไผเบิ่งข้อย ข้อยก็เบิ่งเจ้าของพี่น้องค่ะ เราก็ต้องช่วยผลักดันตัวเองเนาะ ทำไงได้ล่ะ เพื่อนๆก็มี เนี่ย อันนี้ค่อยก็ชมนะ
โอ้ยเศร้าเมื่อยก่อนจ้าคุณพี่เอ้ยฮ้อนแดดเนาะ
นะ อันนี้ก็เพื่อนๆ FC ของกันและกันจ้าเนี่ย
เศร้าเมื่อยกินสาหร่ายก่อน
คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ
น้ำมีแห้งเพิ่ม สวัสดีค่ะ
คิดถึงทุกคนค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นคุณน้อง คุณแม่ก็ว่างๆก็จะมาดูเพื่อนๆ เฮ็ดจั่งใดจ้า คุณแม่ก็บ่ค่อยมีเวลาเท่าใด คุณแม่ก็จะมาดูเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ เพื่อนๆก็อย่าว่าให้ข้อยเด้อ ข้อยก็เบิ่งให้ซุคนล่ะจ้า แล้วก็รักแล้วก็คิดถึงทุกคนเด้อ ว่างๆข้อยก็จะประมาณนี้ล่ะ แล้วก็
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้คุณแม่ก็มาทำบุญที่วัดภูล้อมข้าวนะคะ
เช็คเรตติ้งให้ตัวเอง <laughs> พรุ่งนี้เราไปภูลังกานะคะ
บรรยากาศ
นี่ภูล้อมข้าว
วันนี้ก็มาเตรียมงาน
มื้อนี้เป็นวันว่างคุณแม่ คุณแม่ก็จะมาดูเพื่อนๆจ้ะ มาดูเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คิดถึงทุกคน แต่ว่าคุณแม่ก็จะไม่มีเวลาดูโทรศัพท์มากเท่าไหร่นะคะ เอาเช็คแล้วแล้วกะไปก่อนเด้อซั้น มื้อนี้กะส่ำนี้จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวคุณแม่ว่างๆ คุณแม่จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเด้อจ้า วันนี้ก็ขอตัวขออนุญาตไปก่อน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ